เจริญพร อาตมาภาพ พระวิสูตร กมโล กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐม วันนี้จะมาขยายความจากตอนที่แล้ว เรื่องโภชนะสูตรว่าด้วยทายกผู้ให้โภชนะที่มาในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ สิบสาม ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย จตุกะนิบาต ที่ว่า พระพุทธเจ้า ตรัสว่า ดูก่อน บุคคลผู้ให้โภชนะได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ผู้รับทาน ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการด้วย ฐานะห้าประการนี้คือ ประการแรก ให้อายุย่อมมีอายุไขที่ยืนยาว ทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ ประการที่สอง ให้วรรณะ ย่อมมีรูปกายที่งดงาม มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ ประการที่สาม ให้ความสุข ย่อมมีความสุขกายสุขใจ ทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ ประการที่สี่ ให้พละย่อมมีกำลังกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังใจที่เป็นเลิศ ทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ ประการที่ห้า ให้ปฏิภาณ ย่อมมีปัญญามาก ฉลาดปราดเปรื่อง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ ท่านทานาบดี ทั้งหลาย ดวงจันทร์ย่อมสว่างกว่าหมู่ดาวทั้งหลายในนภาอากาศฉันใด ทานบดีผู้ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณ ย่อมสามารถเป็นแสงสว่างให้แก่ชาวโลกได้ ฉันนั้น เจริญพร